สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เป็นมื้อโชคดีโชคหมันของหลายๆท่านหลายๆคนเนาะค่ะ เป็นความหวังของหลายๆท่านหลายๆคน มื้อนี้ผู้ใดก็ใจจดใจจ่อเนาะค่ะ รอลุ้นหวยรัฐบาลกันมื้อนี้ แอดกะสิมาให้แนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ กะโทรไปหาเพิ่นแล้วเว้ากันว่าสิมาสรุปเลขโค้งสุดท้ายกันว่าซั่นบาดนี้ตื่นยามมื้อเช้ามาโทรหาเพิ่นจังได๋ก็โทรบ่ได้ค่ะบ่สามารถสิติดต่อได้เน็ตทั้งคุณของเพิ่นบ่ดี แอดก็เลยสิมาสรุปตัวเลขของเพิ่นให้เบิ่งเนาะค่ะ แอดลงไปเที่ยวก้อนนั่น เอฟ ซี ก็ว่าบ่เห็นตัวเลขเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิมาให้เบิ่งตัวเลขสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ นี่ค่ะเลขของอาจารย์เซียนซาอุงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด่นสองสามสี่เด่นสองสามสี่เนาะค่ะสามตัวก็สิมีห้าสองห้าเจ็ดสองสี่ห้าสองสี่หกสองห้านี่เนาะค่ะ คือเลขสี่คู่เพิ่นลงมาให้เลขสามตัวเนาะค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นก็สิมีห้าสองห้าหกสองห้าเนาะค่ะ ที่เพิ่นเน้นให้ขีดปากกาสีแดงเอาไว้ให้เนาะค่ะ ส่วนสองตัวสองตัวนี่ก็สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะสองตัวของเพิ่นก็สิมีสองตัวบนล่างเพิ่นเน้นให้สองห้าสองหกเนาะค่ะ ตัวเพิ่นเน้นให้สองห้าสองหกแล้วก็ตัวร่องของเพิ่นก็สิมีสามห้าสี่ห้าสามหกสี่หกนี่แหละค่ะ คือเลขของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่เคยติดตามอาจารย์เซียนซาอุกะเบิ่งเอาไว้เด้อค่ะ เบิ่งเอาไว้เฮาหาซื้อบ่ได้ลงทุนบ่ได้มื้อนี้กะเบิ่งเอาไว้เด้อค่ะ เพื่อเป็นแนวทาง งวดวันที่ หนึ่งกุมภาเฮาก็จังค่อยมาตามต่อเพิ่นเนาะค่ะ แอดก็สิลงให้ เลขออกแล้วแอดก็สิมาลงให้ทันทีเด้อค่ะเลขของอาจารย์เซียนซาอุถ้า ติดต่อกับเพิ่นได้ถ้าเน็ตเพิ่นดีเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็มาสรุปตัวเลขของเพิ่นให้เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ซื้อได้ก็ไปซื้อเอาไว้ลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าบ่ได้ก็เอาไว้งวดหน้าเนาะค่ะ แล้วก็แอดก็สิให้เบิ่ง ตัวเลขของแอด ที่แอดคำนวณเองเนาะค่ะแอดก็เบิ่งมาหลายงวดหลายรอบแล้วค่ะ มันก็เข้าทุกงวดเนาะค่ะ แอดบ่ได้ลงบาดนี้แอดก็เลยตัดสินใจว่า สิลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่นแอดก็เลยสิเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ เลขสูตรคำนวณของแม่น้อยพารวยค่ะ วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่นวิ่งเจ็ดเนาะค่ะเลขของแม่น้อยพารวยนี่เด่นวิ่งเจ็ดค่ะ สองตัว บนล่างนี่ก็สิมีอยู่ แปดคู่แปดหางเนาะค่ะสองตัวก็สิมี ศูนย์สองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สองสาม สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์ นี่ล่ะค่ะคือสูตรเลขของแม่น้อยพารวย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เบิ่งเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ ถ้ามักก็จังค่อยจัดถ้าขัดกับพานทั้งช่องเฮาก็ เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเนาะค่ะกะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขกะบ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาเนาะค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขของอาจารย์เซียนซาอุแอดก็สิให้เบิ่งอีกเที่ยนึง เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะคือเลขของอาจารย์เซียนซาอุมืองวด ประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะงวดแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮากับมาเบิงมาลุ้นกันเนาะค่ะว่า เลขของอาจารย์เซียนซาอุสิเข่าบอ สามตัว เด่นของเพิ่นก็สิมีสองสามสี่เนาะค่ะสองสามสี่คือตัวเด่นของเพิ่น คือเลขเด่น สำหรับเลขสามตัวก็สิมีห้าสองห้าเจ็ดสองสี่ห้าสองสี่หกสองห้า สองตัวบนล่าง ก็สิมี ตัวเน้นของเพิ่นก็สิมีสองห้าสองหกเนาะค่ะตัวร่องก็สิมีสามห้า สี่ห้าสามหกสี่หก เลขสามตัวของเพิ่นตัวเน้นก็สิมี ห้าสองห้าหกสองห้านี่ล่ะค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮากับผ่านไปทางช่องเฮา ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง แม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะ กดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮาค่ะ นี่ก็คือ เลขของ แอดเนาะค่ะสูตรคำนวณของแอดค่ะ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่นวิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะ เลข สองตัวจับคู่ก็จะมีศูนย์สองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์สองสาม สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์นี่แหละค่ะคือเลขของแอด ทุก ครั้งที่แอดเบิงมามันก็เข่าทุกครั้งเนาะค่ะแต่ว่าแอดก็บ่ได้ลงมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิง มื้อนี้แอดก็เลยล่องลงมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิง ถ้ามันเข่าก็จังค่อยตามแอดเด้อค่ะงวดหน้า งวดนี้แอดก็ให้เบิงเอาไว้เพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มืออื่นเนาะค่ะ เฮากะมา ตามต่อ เลขของแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนเพิ่นสิคำนวณออกมาได้ตัวใด มาไปให้เฮาได้เบิงแนวทางวันที่หนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันกับทางช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ ได้สมดังใจคิดสมดังใจปรารถนาสุคนเนาะค่ะก็ขอให้ถูกหวยรวยเงิน ในตอนบ่ายนี้กันสุขูสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ